วัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว KSR หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับ อันนี้จัดทรง KLX หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ชุดสี KLX หนึ่งร้อยสิบ ทั้งคันนะครับ นี่ให้ดูทรงโดยรวมก่อน ล้อหน้าหลังขอบ สิบสี่ นะครับ แต่งแนวโมตาร์ดนะครับ นี่ มีไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ต่อไว้ให้ครบหมด มีท่อนะครับ โนริฟูมินะครับ เสียงนุ่ม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆเลย นี่นะครับ ไฟหน้า นี่นะครับ ไฟหน้า ไฟท้ายอยู่ตรงนี้ นี่ ไฟหน้าไฟท้ายติดครบนะครับ นี่นะฮะ รถคันนี้เป็นเอกสารซื้อขายนะครับ เอาไว้ขี่ในไร่ในสวนนะครับ แล้วก็มีเครื่องแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด สาม แปด นะครับ ดูรถได้แถวกองสลากนนทบุรี ขอบคุณครับ